คณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่น จัดประชุมคณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่นสมัยสามัญ ครั้งที่ สองทับสองห้าหกแปด วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ณ วัดชัยศรี บ้านเสียว ตำบลวังชัย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น คณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่น และสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น จัดประชุมคณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่นสมัยสามัญ ครั้งที่ สองทับสองห้าหกแปด โดยมีพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ผู้เป็นประธานที่ประชุม พร้อมด้วย พระราชพัฒนวัชรบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดธาตุพระอารามหลวง รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระมงคลปริยัติธาดา เจ้าอาวาสวัดชัยศรี รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระมหาเสน่ห์ธรรมสิเนโห เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระมหาจริตวชิรเมธี เจ้าอาวาสวัดเขื่อนอุบลรัตน์ รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระครูวิสุทธิธีรคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระครูวชิระอัฐวาที เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น เจ้าคณะอำเภอ รองเจ้าคณะอำเภอ เลขานุการทุกระดับ ผู้แทนสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นเข้าร่วมประชุม ในการนี้ นายกรชวาลวิทย์ชัยพีรวัฒน์ นายอำเภอน้ำพอง แขกผู้มีเกียรติ ผู้นำชุมชน เข้าถวายสักการะผู้เป็นประธานครั้งนี้ด้วย การประชุมประจำเดือนสมัยสามัญครั้งที่ สองทับสองห้าหกแปด ของคณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่น พระครูวชิระอัฐวาที เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ได้กราบเรียนเพื่อทราบในที่ประชุม ถึงระเบียบวาระต่างๆ โดยมีระเบียบวาระการประชุมทั้งหมด ห้า วาระดังนี้ ระเบียบวาระที่ หนึ่ง เรื่องแจ้งเพื่อทราบ หนึ่งจุดหนึ่ง เรื่องประธานแจ้งเพื่อทราบ พระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ประธานที่ประชุมแจ้งเพื่อทราบ
ผู้ที่เคยประชุมประจำเดือนต่างๆเนี่ย ปัจจุบันนี้อาจจะไม่แน่นอนนะครับ อำเภอต่างๆเพราะว่าเรามีรองอำเภอตอนนี้ห้ารูป เรามีรองเจ้าจังหวัดห้ารูป หมุนเวียนกันไปนะครับ รองจังหวัดห้ารูปเจ้าจังหวัดอีกรูปหนึ่งเป็นหกรูป เรื่องที่ประธานจะแจ้งให้ทราบก็คือ การสอบที่ผ่านมา สอบบาลีที่ผ่านมานะครับ พวกผมเป็น ระดับเจ้าจังหวัดรองจังหวัดก็โอ้ยยุ่งเมียหลาย เพราะว่ามันหลายงาน หลายงานตรงกันเช่น ในช่วงที่เราสอบบาลีสนามหลวง ก็มีการอบรมอุปชาแต่ว่าที่อุปชา ภาคเก้ามารวมที่วัดกลางนะครับ แต่ว่าการสอบของเราเนี่ยเป็นไปด้วยดี ที่ว่านะครับผมก็มีโอกาส ได้ไปครบทุกแห่งนะครับแต่ว่าไม่ได้ไปหลายที่ครับ นี่แหละ พระสังฆาธิการเราก็ดีสถานที่ก็ดีได้ให้การต้อนรับกับสู้ เสียอย่างเดียวว่านักเรียนทำข้อสอบไม่ได้นะครับ <coughs> หลายเขตยกเว้นเขตหนองกรุง พระเณรทำข้อสอบได้มากนะครับเฉพาะวัดชัยศรีเราไม่ได้ผมหรอก เราก็ได้รับความร่วมมือจากกรรมการส่วนกลางเป็นอย่างดี นะครับขอ อนุโมทนาขอขอแจ้งให้ทราบนะครับ
หนึ่งจุดสอง เรื่องสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น แจ้งเพื่อทราบ พิจารณา ขอความเห็น
เนื่องจากทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับได้ รับแจ้งว่ามีปัจจุบันนี้นะครับมี ยูทูบเบอร์ที่เป็นคณะสงฆ์มาจาก ประเทศเวียดนามนะครับจำนวน แปดคนนะครับแต่งการแต่งกายคล้ายพระสงฆ์นะครับมาเดินธุดงค์ในพื้นที่ประเทศไทย ซึ่งทางคณะสงฆ์เวียดนามก็บอกว่าพระสงฆ์ชุดนี้นะครับไม่ใช่พระที่ทาง คณะสงฆ์ประเทศเวียดนามรับรองครับอ้างตนว่าเป็นศาสดาเพื่อที่จะทำให้ศรัทธานะครับ ซึ่งตอนนี้ได้เดินทางมาอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยนะครับ อยู่แถวจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ ไม่ได้รับการ รับรองจากทางคณะสงฆ์เวียดนามนะครับ เป็นการแอบอ้างนะครับ นี้ก็ขอความเมตตาคณะสงฆ์ได้ทำความเข้าใจนะครับ
ระเบียบวาระที่สอง เรื่อง รับรองรายงานการประชุมครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระเบียบวาระที่สาม เรื่องสืบเนื่องไม่มี ระเบียบวาระที่สี่ เรื่องเสนอเพื่อทราบและพิจารณา สี่จุดหนึ่ง เรื่องงานการปกครอง สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง เรื่องการขอพระราชทานสมณศักดิ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระครูวัชระอัฐวาที เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ได้กราบเรียนที่ประชุมว่า ตามปฏิทินการขอพระราชทานสมณศักดิ์ พระครูสัญญาบัตรประจำปี กำหนดให้จังหวัดดำเนินการส่งประวัติ เพื่อให้ภาคพิจารณาภายในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ของปีนั้นๆ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการดำเนินการขอพระราชทานสมณศักดิ์ พระครูสัญญาบัตร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ขอให้อำเภอดำเนินการพิจารณาคัดเลือกพระสังฆาธิการผู้สมควรได้รับการพระราชทานตั้งและเลื่อนชั้นสมณศักดิ์ตามอัตราเดิมที่ปฏิบัติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทั้งนี้เมื่ออำเภอพิจารณาคัดเลือกแล้ว ขอให้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง กรณีขอพระราชทานตั้งสมณศักดิ์ให้ส่งสำเนาหนังสือสุทธิและเอกสารอื่น เช่น สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาวุฒิการศึกษา สำเนาตราตั้งพระสังฆาธิการ สอง กรณีขอพระราชทานเลื่อนชั้นสมณศักดิ์ให้ส่งเอกสารเพิ่มจากข้อที่หนึ่ง คือสำเนาสัญญาบัตรหรือสำเนาเลื่อนชั้นสมณศักดิ์ครั้งสุดท้าย สาม ทั้งกรณีการขอพระราชทานตั้งและเลื่อนชั้นสมณศักดิ์ให้แนบสำเนาผลการตรวจประวัติอาชญากร แบบพิมพ์ลายนิ้วมือมาด้วย สี่ กรอกแบบฟอร์มข้อมูลตามเอกสารแนบท้ายวาระการประชุม ห้า นำส่งสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น วัดหนองแวงพระอารามหลวง ภายในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อทางสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น จะได้พิจารณาคุณสมบัติเบื้องต้น สี่จุดหนึ่งจุดสอง เรื่องการสำรวจตำแหน่งพระครูสัญญาบัตรและพระครูฐานานุกรม พระครูวชิระอัฐวาที เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ได้กราบเรียนที่ประชุมว่า เนื่องจากในปัจจุบันมีหน่วยงานภายนอก ได้ประสานข้อมูลพระราชาคณะ พระครูสัญญาบัตร และพระสมณศักดิ์ในจังหวัดขอนแก่นบ่อยครั้ง สำนักงานเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น จึงขอความอนุเคราะห์เจ้าคณะอำเภอทุกอำเภอ ได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลพระราชาคณะ พระครูสัญญาบัตร และพระสมณศักดิ์ เฉพาะพระครูฐานานุกรม ตั้งพระราชาคณะชั้นราชขึ้นไป ตามแบบฟอร์มแนบท้ายวาระการประชุม เฉพาะตำแหน่งพระครูฐานานุกรม ให้อำเภอส่งสำเนาหนังสือสุทธิ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาตราตั้งฐานานุกรม ของผู้ที่ได้รับแต่งตั้งมาพร้อมด้วย ทั้งนี้ให้นำส่งสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสามารถส่งเป็นไฟล์เอกสารได้ สี่จุดหนึ่งจุดสาม เรื่อง โครงการอบรมและพัฒนาศักยภาพพระภิกษุ ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง พระสังฆาธิการระดับตำบล ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด พระครูวชิระอัฐวาที เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ได้กราบเรียนที่ประชุมว่า ตามที่เจ้าคณะอำเภอทุกอำเภอ ได้พิจารณาพระภิกษุ เพื่อเสนอแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งพระสังฆาธิการ ระดับวัดและตำบล เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น มีกำหนดจัดโครงการอบรม และพัฒนาศักยภาพพระภิกษุก่อนแต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งพระสังฆาธิการระดับวัด ตำบล ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด ในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนการกุศลวัดหนองแวงพระอารามหลวง อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ทั้งนี้ขอให้อำเภอได้แจ้งผู้เข้ารับการอบรม ได้เข้ารับการอบรมในวันและเวลาตามกำหนด สี่จุดสอง เรื่อง งานการศึกษา การศึกษาสงเคราะห์ สี่จุดสองจุดหนึ่ง เรื่อง แจ้งระงับผลสอบนักธรรมชั้นเอก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระมงคลปริยัติธาดา เจ้าอาวาสวัดชัยศรี รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ที่กำกับดูแลฝ่ายการศึกษา ได้แจ้งที่ประชุมเพื่อทราบว่า สำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวง ได้มีหนังสือแจ้งระงับผลการสอบนักธรรมชั้นเอก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามหนังสือที่สำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวง ที่ กท ศูนย์หนึ่งทับสี่สาม ลงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากนักเรียนรูปดังกล่าว ลงชื่อสอบสองสนาม มีรายชื่อเข้าสอบทั้งสองสนาม และสามารถสอบได้ทั้งสองสนาม จึงแจ้งอำเภอที่เกี่ยวข้องทราบ
ตามที่เอกสารที่ ของ การประชุมจะมีเกี่ยวกับการสอบธรรมสนามหลวงแล้วก็ผลสอบของนักธรรมชั้นเอก นะครับที่ออกมาล่าสุดนะครับแล้วมันก็มีเอกสารส่วนหนึ่งที่มาถึงจังหวัดนะครับจังหวัดว่าที่จังหวัดของจังหวัดขอนแก่นของเรานะครับมีการสอบ นักธรรมชั้นเอกแต่รูปเดียวสอบในสองสนามสอบแล้วก็สอบได้ทั้งสองสนามอันนี้เหตุเป็นประการใดนั้นก็ขอให้อาจารย์พระครูเลขานะครับเป็นคนแจ้งให้ที่ประชุมทราบนะครับ
นะครับ ประเด็นสาระสำคัญที่ต้องแจ้งยกเลิกหรือว่าระงับผลสอบเนี่ยคืออย่างนี้นะครับหลวงพ่อครับ ปรากฏว่าพระรูปนี้เนี่ยมีชื่อสอบ นักธรรมชั้นเอกในสองแห่ง คือสนามสอบวัดหนองกรุงกับสนามสอบวัดสระแก้วอำเภอชุมแพ และก็ปรากฏว่าพระรูปนี้มีการส่งข้อสอบทั้งสองสนาม และก็สอบได้ทั้งสองสนาม แม่กองก็เลยโดยอนุมานความเป็นจริงก็คือพระรูปนี้ทุจริตในการสอบนะครับ ท่านก็เลยระงับผลสอบ นะครับ มีหนังสือแจ้งมาภาคเก้าเรามีสามรูปนะครับ ขอนแก่นหนึ่งรูป มหาสารคามหนึ่งรูป และก็กาฬสินธุ์หนึ่งรูปนะครับ
สี่จุดสาม เรื่อง งานการเผยแผ่
ในส่วนของงานเผยแผ่นะครับ ก็เฉพาะเรื่องของพุทธมณฑลนะครับผมได้รับมอบหมายจากพระเดชคุณหลวงพ่อเจ้าจังหวัดให้เข้าประชุม ร่วมกับ เทศบาลเมืองศิลานะครับซึ่งมีสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัด มีคณะกรรมการบริหารเทศบาลเมืองศิลา มีรอง ท่านรองทั้งสองนะครับพุทธคุณแล้วก็ท่านอาจารย์มหาเสน่ห์ เข้าประชุมแล้วก็มีหลายรูปนะครับแล้วก็ส่วนของฝ่ายทอก็มีสองสามรูปนะครับเข้าประชุม ประเด็นก็คือเป็นเรื่องหารือนะครับซึ่งโดยหลังจากที่ได้รับการโอน สิทธิ์ในการดูแลในการบริหารจัดการ จากอบจ.ขอนแก่น ซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ยังมีบางส่วนที่ยังไม่เรียบร้อยในการมอบภารกิจแต่คิดว่า ก็คือเฉพาะในส่วนของครุภัณฑ์บางตัวบางอย่าง เพราะในทางกฎหมายเนี่ยในส่วนราชการเนี่ยเวลาเขาจะรับการโอนสิทธิ์อะไรต่างๆเขาก็จะต้อง ทำให้ถูกระเบียบ สำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยระเบียบพัสดุ ระเบียบอาคารสถานที่นะครับอันนี้ก็ดำเนินการน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับที่ประชุมจึงมีมติร่วมกันสามข้อใหญ่ๆนะครับ ประการที่หนึ่งก็คือ เอ่อ มอบให้ เทศบาลเมืองศิลานะครับ ไปดำเนินการทำแผนแม่บทในภาพรวมทั้งหมดของพุทธมณฑล โดยให้นำ แผนแม่บทเดิม ที่อบจ.ทำไว้นะครับ ให้มาดูมาทบทวนว่าอะไรอะไรที่ทำไปแล้ว แล้วผลดำเนินการเป็นอย่างไร อะไรที่อยู่ระหว่างดำเนินการอย่างเช่นพนังกั้นน้ำอะไรพวกนี้นะครับอยู่ระหว่างดำเนินการ อะไรที่คิดว่าควรจะปรับปรุง ที่มีอยู่ให้ใช้งานได้ ยกตัวอย่างเช่น บริเวณ ศาลาด้านทิศทิศ ซ้ายมือที่เราเข้าไปนะครับ ก็ควรจะทำแบบแปลนในการใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่ามากที่สุด ประการที่สอง ให้ เสนอ บอร์ดสองบอร์ดใหญ่ๆ ประการที่หนึ่งก็คือบอร์ดบริหารกลาง ซึ่งเคยมีอยู่แล้ว ให้สำนักพุทธยกร่าง เสนอผู้ว่าลงนามเป็นบอร์ดบริหารกลาง กำหนดบทบาทหน้าที่ให้ชัดเจน เพื่อเป็นคนกำหนดนโยบาย นั่นก็หมายความว่าเทศบาลเมืองศิลาจะทำโดยพลการไม่ผ่านบอร์ดกลางเนี่ยไม่ได้ ประการที่สาม ให้มีคณะอนุกรรมการขับเคลื่อน ในระดับเทศบาลเมืองศิลา เพื่อเกิดความคล่องตัว หมายความว่าถ้าบอร์ดใหญ่เห็นชอบในประเด็นไหนอะไรยังไงตามแผนแม่บทก็ให้บอร์ดในระดับเทศบาลเมืองศิลาร่วมกับคณะสงฆ์เนี่ยและอนุกรรมการเนี่ยให้มีคณะสงฆ์มีส่วนร่วมด้วย ประการสุดท้าย ให้ทำปฏิทินกิจกรรมออกมาทั้งปี เพื่อง่ายต่อการกำหนดเทศบัญญัติ กิจกรรมไหนที่จะใช้งบประมาณ สามารถดำเนินการได้เมื่อออกเทศบัญญัติ
สี่จุดสี่ เรื่อง งานการสาธารณูปการ
ขอนแก่นมีทั้งหมด สิบสอง รูปที่ส่งรายชื่อ ได้ผ่านการเป็นตัวจริง แปด รูป แล้วก็อีกที่เหลือ สี่ รูปก็เป็นตัวสำรอง ไว้เป็นตัวจริงในปีต่อไป ก็ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณรองเจ้าภาคเก้ากำกับดูแลอย่างดี และพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าจังหวัดขอนแก่นก็ได้เมตตาไปให้กำลังใจ ในวันแรกวันที่ ยี่สิบสอง ตั้งแต่เช้า และวันสุดท้ายวันที่ ยี่สิบห้า ก็ ไปถวายกำลังใจ เป็นพิเศษพร้อมทั้งกับปิยพันธ์ด้วย ซึ่งเป็นเมตตาอย่างยิ่งของพระเดชพระคุณที่ให้กำลังใจกับผู้เข้ารับการฝึกซ้อมอบรม จนคาดว่าจะสามารถสอบได้ทุกรูป นำโดยท่านพระครูวชิระอัฐวาทีท่านเลขานุการเจ้าจังหวัด ก็ถือว่าผ่านการกระบวนการฝึกซ้อมอย่างดียิ่งอย่างเต็มที่ ทุกรูปถือว่าทำคะแนนได้อย่างยอดเยี่ยม หกสิบ คะแนนขึ้นไปในการทดสอบภาควิชาการ ส่วนภาคปฏิบัติก็แม่นยำ เป็นที่เก่งทุกจังหวัดมหาสารคามก็เก่ง ร้อยเอ็ดก็เก่งถ้าจะมีหย่อนบ้างก็จังหวัดกาฬสินธุ์แต่ก็ถือว่า ดีกว่ามาตรฐานกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา กระผมในนามผู้ได้รับ ให้เป็นผู้อำนวยการ แล้วก็พร้อมคณะกรรมการทุกรูปทั้งท่านรองเจ้าจังหวัดทุกรูปแล้วก็อาจารย์อำเภอที่รับมอบหมายก็ได้ทำหน้าที่ ฝึกซ้อมอบรมอย่างเต็มที่แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นผลสัมฤทธิ์ ในการสอบได้ทุกรูป
สี่จุดห้า เรื่อง งานการสาธารณสงเคราะห์
ก็ควรที่จะมีกิจกรรมเพื่อที่จะนำไปสู่การ ช่วยเหลือเยียวยาผู้ยากไร้ ถามว่าผู้ยากไร้จะหมดไปไหมมันยังไงก็ไม่หมดไป หากว่าเราจะไปสร้างบ้านเราจะไปซ่อมบ้านเราจะไป หาสิ่งของเพื่อคลายทุกข์ต่างๆยังไงผู้ยากไร้คนทุกข์ยากก็ไม่หมดไป นะควรที่จะมีกิจกรรมอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการ ช่วยเหลือคลายทุกข์เท่าที่จะสามารถทำได้ ฉะนั้นที่อำเภออุบลรัตน์เนี่ย ก็เลยเอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุมคณะสงฆ์ในการทำ สังฆกรรมอุโบสถสัญจร ก็เลย นัดหมาย คณะสงฆ์อำเภออุบลรัตน์ ในทุกวัด ได้แจ้งข่าวบอกบุญญาติโยมชาวบ้านโดยการรับบิณฑบาตนะครับรับบิณฑบาตได้วันเดียวนะพร้อมๆกันแต่ว่าเป้าหมายก็คือเพื่อการ ช่วยเหลือผู้ยากไร้ อำเภออุบลรัตน์นะครับเสร็จแล้วก็ รวบรวมปัจจัยนะปัจจัยที่ได้มาก็ประมาณสัก สามสี่ หมื่นนะครับแล้วก็ เพิ่มเติมกัน โดยคณะสงฆ์ ก็ได้มอบให้ทางราชการเขา นำไปสู่การ เยียวยากลุ่มเป้าหมายกลุ่มเปราะบางนะครับแต่ละ แต่ละหมู่บ้านก็คือทำดูแลครบทุกหมู่บ้านในเจ็ดสิบกว่าบ้านเจ็ดสิบกว่าหมู่บ้านในอำเภออุบลรัตน์นะครับกิจกรรมลักษณะนี้เนี่ย ถ้าหากว่า นำไปสู่การปฏิบัติในพื้นที่อื่นๆอำเภออื่นๆนะครับก็ จะเป็นบทบาทหนึ่งของคณะสงฆ์ในพื้นที่นั้นสามารถที่จะ ช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องญาติโยม กลุ่มเปราะ กลุ่มเปราะบางกลุ่มยากไร้ต่างๆได้นะครับ
สี่จุดหก เรื่อง งานกำกับดูแลที่พักสงฆ์เป็นการเฉพาะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับได้ เรียกประชุมเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับเรียกประชุมในส่วนของ บอร์ดจังหวัดเพื่อรับรอง หนึ่งร้อยสี่ ที่พักสงฆ์ ที่เราได้เสนอโครงการขอใช้พื้นที่ป่าเพื่อสร้างวัด ในส่วนของหนึ่งร้อยสี่ที่พักสงฆ์นะครับเป็นของมหานิกายจำนวนหนึ่งร้อยที่พักสงฆ์เป็นของธรรมยุทธ์จำนวนสี่ที่พักสงฆ์ แปดสิบแห่งนะครับเป็นป่าตามพระราชบัญญัติป่าไม้พศสองสี่แปดสี่ อีกยี่สิบสี่แห่งเป็นป่าสงวนแห่งชาติซึ่งบอร์ดของจังหวัดได้ รับรอง ทั้งหนึ่งร้อยสี่ที่พักสงฆ์ผ่านบอร์ดจังหวัดเพื่อที่จะนำเสนอไปที่บอร์ดของกระทรวง ซึ่งตอนนี้ในส่วนของทสจได้ลงนามแต่งตั้งคณะทำงาน ลงพื้นที่ในส่วนของป่าสงวนแห่งชาติจำนวนยี่สิบสี่แห่งซึ่งตอนนี้ ก็จะมีในส่วนของเจ้าหน้าที่สำนักสำนักทรัพยากรป่าไม้ที่เจ็ดออกลงพื้นที่ ในส่วนของป่าสงวนแห่งชาติก็เริ่มมาตั้งแต่ช่วง ต้นเดือนที่แล้วต้นต้นต้นเดือนนี้ครับต้นเดือนนี้เริ่มเริ่มลงลงพื้นที่แล้ว โซนบ้านไผ่เรียบร้อยโซน ทางชุมแพ ภูเวียงภูผาม่านก็ลงพื้นที่พรุ่งนี้ลงที่อำเภอกระนวนจำนวนห้าที่นะครับ ก็ในส่วนของ บอร์ดจังหวัดนั้นหนึ่งร้อยสี่นั้น ผ่านบอร์ดจังหวัดเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือเฉพาะการรวบรวมเอกสารแล้วก็ส่งต่อไปที่กระทรวงเพื่อให้กระทรวง อนุญาตการใช้พื้นที่ป่าเพื่อสร้างวัดก็จะสามารถขอใช้พื้นที่ป่าแล้วก็ สร้างวัดลำดับต่อไปขอในที่ประชุมเท่านี้ครับ
ระเบียบวาระที่ ห้า เรื่องอื่นๆ ห้าจุดหนึ่ง เรื่อง กำหนดสถานที่ประชุมสมัยสามัญ ครั้งที่ สามทับสองห้าหกแปด พระครูวชิระอรรถวาที เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ได้กราบเรียนที่ประชุมเพื่อทราบว่า การประชุมสมัยสามัญ ครั้งที่ สามทับสองห้าหกแปด กำหนดจัดประชุมในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดโพธิ์ทอง ตำบลบ้านกง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น จึงขอกราบอาราธนาทุกรูปเข้าร่วมประชุม และฉันภัตตาหารเพล ณ สถานที่ประชุม ห้าจุดสอง เรื่อง แจ้งการดำเนินงานกองทุนคณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่น พระครูวชิระอรรถวาที เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ในฐานะเลขานุการกองทุน คณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่น ได้กราบเรียนที่ประชุมเพื่อทราบ เกี่ยวกับสรุปสถานะกองทุนคณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่น ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด